หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกิติยานีพันสน วิทยากรกศน วันนี้จะมาสอนวิชาชีพหลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าใส่นามบัตรนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้นะคะ ผ้าแคนวาสสีตามชอบชิ้นนี้นะคะ ผ้าคัตตอนเป็นผ้าชั้นใน ผ้ากาว แล้วก็ใยบางนะคะสำหรับซับกระเป๋า อุปกรณ์ทั่วไปก็จะมีด้ายเข็มหมุด แล้วก็เข็มเย็บผ้าเบอร์เจ็ดนะคะ ที่สนเข็ม กรรไกรไม้บรรทัด แล้วก็ที่เลาะด้าย จักรนะคะ เราจะใช้จักรเย็บก็ได้หรือใช้มือก็ได้นะคะ ในที่นี้ ทีนี้มาเริ่มวิธีการทำกระเป๋าผ้ากันนะคะ นำผ้าแคนวาสที่ได้ ผ้าแคนวาส ผ้าคัตตอนที่บอกไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ผ้าผ้าแคนวาส ผ้าคัตตอน แล้วก็ใยบางสามตัว มาตัดให้ได้ขนาดความกว้าง ยี่สิบเอ็ด ครึ่ง ยี่สิบเอ็ด ครึ่งนะคะ เป็นเซนติเมตรนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร คูณยาว สามสิบสาม เซนติเมตร ตัดสามชิ้นให้เท่ากันนะคะ แล้วมาวางประกบกันโดยเอาผ้าใยไว้ตรงกลาง ผ้าแคนวาสอยู่อีกด้านนึง แล้วก็ ผ้าคัตตอนนะคะ โดยให้ผ้าใยตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วให้นำไปเย็บ เย็บที่จักรหรือว่าเย็บมือก็ได้นะคะ ให้ผ้าสามตัวเนี่ยยึดติดกัน พอได้ชิ้นนี้แล้วนำชิ้นนี้วางไว้ก่อนนะคะ มาทำชิ้นในคือ ตัวด้านในนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สำเร็จแล้ว ตัวด้านในจะมีที่ใส่นามบัตรตรงนี้นะคะ ตรงนี้สี่ช่องคือเวลาพับไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาทำผ้าด้านใน ผ้าด้านในมีสามชิ้น ตัดสามชิ้นนะคะ ความกว้างเจ็ดเซนติเมตร คูณยาวสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ทั้งสามชิ้นเลย แล้วก็ตัดผ้ากาว ให้เท่ากันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไปรีด รีดด้วยเตารีดความร้อนขนาดกลางนะคะ พับครึ่ง แล้วใช้จักรเย็บทั้งสามด้าน ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสามชิ้นนะคะ ขนาดความกว้างเจ็ดเซนติเมตร คูณยาวสิบเก้าเซนติเมตร ตัวนี้ก็คืออันนี้นะคะ พอได้ตัวนี้แล้ว เย็บเสร็จแล้วนะคะ ให้มาทำด้านข้าง ตรงนี้เรียกว่า บานพับนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างบานพับ ใช้ผ้า แคนวาสนะคะ ใช้ผ้าคัตตอนไม่ได้ แคนวาสจะเป็นผ้าที่หนานะคะ มาทำตรงนี้นะคะ บานพับ โดยใช้ขนาดความกว้างเจ็ดเซนติเมตร คูณสิบเอ็ดนะคะ พอได้แล้วนำมาสองชิ้นเลยนะคะ ไม่ต้องซับผ้ากาวเหมือนตัวนี้นะคะ ไม่ต้องซับผ้ากาวเหมือนตัวนี้ ขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วนำมาเย็บติดกันทั้งสามด้าน ถ้าจะให้สวยก็คือทำสี่ด้านเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยสองชิ้นนะคะ แล้วนำมาประกบ กับสามชิ้นที่ทำไปแล้วเมื่อกี้นะคะ นำมาประกบก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ เราก็มาทำตัวข้างในตัวนี้นะคะ ที่จะสอดนามบัตรได้ตรงนี้ ก็คือ นำผ้าคัตตอน ที่เป็นผ้าตัวบางนะคะ มาตัดขนาด ให้ได้ความกว้าง สิบเจ็ดจุดห้า เซน ยาว สิบเก้าจุดห้า เซนนะคะสองชิ้น หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรคูณ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรหนึ่งชิ้น แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นก็คือ สิบเก้าจุดห้า เซนคูณ สิบห้าจุดห้า เซนเป็นสองชิ้นนะคะคือชิ้นล่างและชิ้นบนตรงนี้นะคะ พอได้ผ้าแล้ว นำผ้ามาตัดผ้ากาว ให้เท่ากับขนาดตัวที่บอกเมื่อกี้ นะคะก็จะมีผ้าอยู่สองชิ้น คือชิ้น สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบเจ็ดจุดห้า กับ สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบห้าจุดห้า เป็นสองชิ้นนะคะ นำชิ้นที่เป็น สิบเก้าจุดห้า มาเย็บประกบกันให้ติดกันนะคะ สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบเจ็ดจุดห้า ประกบกันนะคะ คือโดยการนำผ้าด้านถูกออก ด้านตัวนี้นะคะด้านถูก เดี๋ยวตรงนี้จะ เอาผ้าออกมาให้เห็นก่อนนะคะ สมมุติว่าเรา ได้ผ้าตามขนาดที่ต้องการแล้วทั้งผ้ากาวและ ผ้าคัตตอนนะคะ นำมารีดติดกัน โดยใช้ความร้อนขนาดปานกลางนะคะ พอรีดติดกันได้แล้วนำสองชิ้นนี้ สองชิ้นนี้นะคะมาประกบ มาประกบติดกันแบบนี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วให้เอาตรงนี้ สมมติว่าเราเย็บตรงนี้แล้วนะคะถ้าเราไม่ใช้จักรเย็บผ้า เราเย็บเป็นรอยต่อกันตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เราจับผ้าตรงจุดที่ต่อกันแล้วไว้ตรงกลาง แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองชิ้น วางลงไป ตัวชิ้นล่างจะเป็นขนาด สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ชิ้นบนก็จะเป็นขนาด สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบห้าจุดห้า วางทับด้านบนนะคะ ซ้อนกัน สองด้าน ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ทำเหมือนกันคือประกบผ้าเข้าหากันต้องรีดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเย็บ เหมือนกับชิ้นเมื่อกี้ที่สาธิตไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาจุดที่เป็นรอยต่อตรงนี้นะคะไว้ตรงกลาง แล้ววางผ้าลง ประกบเพื่อให้ตรงนี้ห่างกัน ไว้สำหรับสอดนามบัตรนะคะพอเย็บออกมาแล้วประกบกันปุ๊บ ให้นำไปเย็บผ่าเป็นเครื่องหมายบวก ตรงนี้นะคะ ผ่ากลางเป็นเครื่องหมายบวกก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วนำมาสอยติดกับกระเป๋าตัวที่อันแรกนะคะนำมาสอยติดตรงด้านนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะนำ ตัวนี้นะคะ ที่ทำก่อนหน้านี้นะคะก็จะเป็นบานพับเอามาเย็บด้นติดกับกระเป๋า ที่ได้ตัวนี้แล้วนะคะเอามาเย็บติดกับกระเป๋า โดยใช้มือ ด้นนะคะ ทั้งสองด้าน ทางด้านบนและด้านล่างนะคะ กะ ตรงจุดที่พับลงมาปิดกระเป๋าให้พอดีกัน คือกะให้พอดีนะคะไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องความยาวเท่าไหร่กี่เซนติเมตร ก็จะได้รูปแบบออกมาอย่างนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำกระเป๋าด้านข้าง ที่ใส่โทรศัพท์ได้ นะคะตัวนี้ กระเป๋าด้านข้างที่ใส่โทรศัพท์ได้ความกว้างนะคะ ความกว้างขนาด สิบเอ็ดเซนติเมตร ยาว สิบเก้าจุดห้าเซนติเมตร สามชิ้นเหมือนกันนะคะคือมีผ้าแคนวาส ใยบางแล้วก็ ผ้าคัตตอนนะคะ สามชิ้นเอาไปเย็บ คืออาจจะเป็นเย็บเป็นตาราง เย็บเป็นตารางแบบนี้นะคะเย็บเป็นตารางทั้งแผ่นเลยเสร็จแล้วนำมาติดด้านหลัง แบบนี้นะคะเย็บ แล้วติดแบบนี้ ก็จะได้เป็นที่กระเป๋า ใส่โทรศัพท์ด้านข้าง หลังจากนั้นก็มาทำตัวกิ๊บติดตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ออกมาเป็นตัวกระเป๋าแล้วเรามาเย็บ ตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย คือซื้อตัวปิ๊กแป๊กตัวนี้นะคะสำเร็จรูปมาทั้งสองด้าน กะขนาดความยาวให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ ทางด้านนี้และด้านนี้ หลังจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการกุ้น นำผ้าคัตตอนแบบบาง มาตัดเฉลียงนะคะ มาตัดเฉลียงคือการนำผ้าคัตตอนตัวนี้นะคะ วางลงแบบนี้นะคะ แล้วให้พับ เป็นแนวเฉลียงแบบนี้นะคะ เฉลียงแบบนี้ เสร็จแล้วเราให้ตัดตามแนวนี้นะคะตัดตามแนวนี้ เราจะใช้ผ้าแนวเฉลียงเพราะว่าเวลาที่เรา นำผ้ามาทำผ้ากุ้น ผ้าจะไม่แตกออกจากกันนะคะก็จะได้ออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วให้วาง ให้วางนะคะวางผ้ากุ้นตรงนี้นะคะเรียกตัวกุ้น วางผ้ากุ้นด้านในแบบนี้นะคะ วางแบบนี้สมมุติว่าเราจะเย็บแล้วนะคะ เราก็เอาเข็มหมุด กัดไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเย็บตามแนวนี้นะคะหนึ่งฝีเข็มถ้าเป็นจักรถ้าเป็นมือก็กะประมาณครึ่งเซนนะคะ พอเย็บเสร็จ ให้กลับด้าน ตัวนี้ต้องหงายเอาด้านด้านผิดนะคะขึ้นหาตัวเราด้านบนนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วทำแบบนี้โดยรอบนะคะให้กลับผ้าลงไป อย่างนี้กลับผ้านะคะ กลับผ้าลงไปด้านนี้ก็จะเสมอกัน เสร็จแล้ว ให้กลับด้านหลัง ตัวนี้นะคะ มากุ้นเก็บตรงด้านหลังอีกที่หนึ่ง ทำแบบนี้เหมือนกันโดยรอบกระเป๋านะคะ ทำแบบนี้โดยรอบกระเป๋า ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนในการทำกระเป๋าใส่นามบัตรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปที่สำเร็จแล้ว นะคะ คือเราจะใส่ซิปก็ได้ ไม่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในรูปของกระเป๋ามีสองค่ะ เราจะใส่ซิปก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ มีสองอย่าง คืออันนี้ไม่ต้องใส่ รูปที่ออกมาสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะ ก็ ขอจบวิธีการสาธิตการทำกระเป๋าใส่นามบัตรไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ